สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสจรทับลัคนาได้ตำแหน่งมหาอุด โอ้ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เพราะว่า ดวงจะเด่นมากๆในช่วงนี้ เพราะว่าดาวพฤหัสจะอยู่ในตำแหน่งนี้ จะเดินมาอยู่ในตำแหน่งเป็นมหาอุดในรอบ สิบสอง ปีจะมีหนหนึ่งนะคะ ก็ช่วงนี้คุณจะดู โดดเด่น มีความมีออร่า มีความเปล่งปลั่ง อาจจะช่วงนี้ อาจจะกินเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณขยายตัว อาจจะอ้วน อาจจะอวบขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของน้ำหนักที่จะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับคุณอีก นะคะ แล้วก็ถ้าตามดวงดาวนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ จะ เหมือนกับเป้าหมายของคุณมันชัดเจน เป็นความเจริญก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้น เพราะดาวพระฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ก็หมายถึงความเจริญก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ อะไรที่เป็นเรื่องของปัญหาเก่าๆ เหมือนกับคุณจะแก้ได้ แล้วก็ จะเกิดก่อเกิดแบบว่ามีโปรเจกต์โครงการโครงงานอะไรที่มันจะเข้ามาในช่วงนี้ ทำให้คุณมีชื่อเสียงมีการเงินที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ หรือ บุญที่จะมาเกื้อหนุนทำให้คุณก่อเกิดความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะหมายถึงช่วงนี้ผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนเกื้อกูล หรือเอ็นดูคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณอีก ชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวพระพฤหัสจรทับลัคนาได้ตำแหน่งมหาอุดในรอบ สิบสอง ปี The Death ว้าว การรีเบิร์ธ จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ ชีวิตกำลังผลัดเปลี่ยนนะคะ The Death ขึ้นมาเนาะ การถูกอุปถัมภ์หกเหรียญ การ การถูกช่วยเหลือ การถูกอุปถัมภ์ การได้เงินนะคะ ว้าว เก้าเหรียญ ดูชีวิตของคุณในเรื่องของการเงินการทอง มีโอกาสจะได้เงินมากๆ มีโอกาสที่จะหลุดพ้นปัญหาในด้านของการเงิน สี่ไม้เท้า ความสำเร็จ ที่จะมาในด้านของการเงินการทอง การมีรายได้ การมีความมั่นคงในด้านของการงาน หรือความสำเร็จในด้านของการงานจะ ให้ทำให้คุณได้เงิน ว้าว มีความโชคดีในส่วนของการ เอ่อ การงานนะคะ อาจจะก่อเกิดโปรเจกต์โครงการงานใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้ The Tower ขึ้นมา การ เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน The Hangman สเตรง แล้วก็ห้าดาบ เหมือนกับว่าความวุ่นวายอะไรบางอย่างที่ ที่มันเป็นปัญหาอยู่ คุณจะได้เคลียร์จะได้ จะได้จบมัน หรือไม่ก็ใครที่เป็นปัญหากับคุณอริศัตรูจะแพ้พ่าย เหมือนอะไรที่มันเป็นปัญหามันกำลังจบ ชีวิตของคุณกำลัง มีสิ่งดีๆเข้ามาการถูกช่วยเหลือ การมีโอกาสอะไรบางอย่าง หรือบางท่าน ถ้าเป็นตำแหน่งหน้าที่ก็มีเหมือนผู้ใหญ่จะ ให้โอกาสคุณ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้าคือความสำเร็จข่าวดีในด้านของการงาน แล้วก็ โอกาสของความสำเร็จในด้านของกิจการงานก่อเกิดรายได้มหาศาลนะคะ ก็หมายถึงการเงินจะเข้ามาดีมากๆ แล้วก็ใครที่มีปัญหาหนักๆช่วงก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะหลุดพ้นจากปัญหานั้น จะเคลียร์ได้จะจบ หรือชีวิตกำลังแบบพลิกฟื้น มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน รองานได้งาน รอการจบสิ้นปัญหามีเกณฑ์จะได้จบ หรืออาจจะรอการจบในเรื่องของวิบากกรรมความรักต่างๆ ก็จะถูกเคลียร์ออกไป ถึงเวลาที่ดวงคุณจะจะดีขึ้นนะคะ ชาวกรกฎเนาะ ถ้ามันมันมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ หรือปัญหาหนักอกหนักใจ มีความทุกข์ที่มันก้ำกลืนบอกใครไม่ได้ คุณจะได้จบมันไป ก็มีโอกาสมากๆที่คุณจะได้รับการ การถูก support การได้ข่าวดีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงาน แล้วก็ความรักดูจะ happy มากขึ้น แล้วก็ในด้านของ เอ่อ ตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่รักการทำงานมากๆ เป็นคนที่ มีความอดทนสูง รักครอบครัว รักการทำงาน คุณอาจจะมี เหตุอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเป็นความพังเนาะ ความพัง การ เจอปัญหาหนักๆในชีวิตก่อนหน้านี้ คุณอาจจะถูกใส่ร้ายใส่ความ ถูกว่าร้าย ถูกนินทา หรือ เหมือนคุณ ชีวิตมันเจอความหนักมา อาจจะเจอการบั่นทอนจากคน การถูกบูลลี่ แล้วก็ เจอเรื่องของความทุกข์ต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเนาะ เหมือนคุณจะได้หลุดพ้น สิ่งต่างๆกำลังจะถูกขจัดไปจากชีวิตของคุณ หรือคุณอาจจะได้ตื่นรู้ จะได้จัด จะได้เคลียร์คนพวกนี้ออกไป เหมือนคุณจะได้ตัดสินใจที่แน่วแน่ การเดินออกมาจากจุดจุดเดิม อาจจะคิดดีแล้วก็ได้ ตึกตองมานานแล้ว คิดมาดีแล้ว เพราะว่าคุณเจอเหตุการณ์ซ้ำๆอย่างเงี้ยมานานแล้ว มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้โอกาสจาก ผู้ใหญ่เจ้านาย จากเพื่อนร่วมงาน หรือ เอ่อ เป็นคนที่จะมาเข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณ อืม ก็มีเกณฑ์มากๆที่จะ ได้รับโอกาสอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีเป้าหมายใหม่ๆเกิดขึ้น ทำให้คุณก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ๆในชีวิตนะคะ บางท่านอาจจะหมายถึงการเดินทางต่างประเทศ การไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ดาวคู่ของคุณดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปอยู่ในภพเรือนมรณะ จากที่ดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนสุภะเนาะ จรย้ายเข้ามาสู่ภพเรือนมรณะ อาจจะไม่ถึงคุณจะได้กลับไปทำในสิ่งที่คุณ พลาดเป้าหมายไปก็ได้ หรือคุณจะเจอ กัลยาณมิตรเก่าๆ ดึงให้คุณไป ทำโปรเจกต์โครงงานอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นงานเก่าๆ หรือกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆก็ได้นะคะ แต่มันทำแล้วเฮงแล้วปัง บางท่านก็อาจจะได้เจอคู่ก็ได้ เจอความรัก จากคนต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ มันเป็นเรื่องของการปล่อยวาง ชีวิตของคุณเหมือนจะได้ละทิ้งเนาะ อย่างที่บอกมันจะ ปลดปล่อยอะไรบางอย่าง มันจะเกิดข้อการพลิกผันแบบปุบปับฉับพลัน เกิดความคิดแบบ แบบคิดแล้วมันลึกซึ้งถึงสัจธรรมอะไรบางอย่าง ทำให้คุณปล่อย ปล่อยหรือตัดจบกับอะไรบางอย่างที่ มันไม่ก้าวหน้าไม่เติบโต เหมือนคุณวนลูปอยู่ในวังวนเดิมๆมานานแล้ว อาจจะเป็นงานที่ไม่ก่อเกิดรายได้เพิ่มเติม แต่มีแต่ภาระหนี้สินหรือ เอ่อเจอความพังมากๆในด้านของการงาน มันอึดอัด มันแบกรับอารมณ์ความรู้สึกที่มันแย่ๆมานานแบบนั้นก็ได้ เหมือนคุณจะได้ออกมาจากคอมฟอร์ตโซนนะคะ แล้วก็ชีวิตกำลังเติบโต มีโอกาสที่จะเป็นงานที่มั่นคง และก็ก้าวหน้าเติบโตได้ในอนาคต เป็นช่วงเวลาของคุณ คุณอาจจะรอโอกาสนี้มานานก็ได้ มันเป็นจังหวะเวลาที่คุณควรได้ คุณจะได้ลงมือทำ จะได้ลุย เหมือนคุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ถึงเวลาที่คุณจะใช้ความรู้สึก ใช้ความ ใช้ความรักของตัวเอง นำพาชีวิตออกไป สู่เป้าหมายใหม่ๆ ถ้ามันอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆ ก็เหมือนต้องปล่อยไป คุณต้องรักตัวเองแล้วแหละ อืม เพราะว่าคุณก็อาจจะใช้ชีวิตลูป ลูปเดิมๆมานานแล้ว มัน ไม่เห็นแสงสว่างในชีวิตอะค่ะ เหมือนกับ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องเห็นใจตัวเอง ต้องรักตัวเองให้มาก ถึงเวลาที่คุณจะมีช่วงเวลาดีๆให้กับตัวเองแล้ว Sovereign ก็คือการ การปฏิวัติ เหมือนคุณจะได้ปฏิวัติตัวเอง การเปลี่ยนแปลงด้วยที่ มีคนอื่นคัดค้าน แต่คุณก็ เชื่อมั่นในตัวเองสูง ตอนนี้คือใครใครจะมา ใครจะมายุ่งวุ่นวายกับคุณ คุณ no สน no care ตอนนี้คุณทำตามหัวใจตัวเองตามความรู้สึกของตัวเอง แล้วคุณ ก็เป็นคนมีเซนส์มากๆด้วยในช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้ตัดสินใจอะไรได้อย่างถูกต้องแม่นยำ แล้วก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับคนที่ใส่หน้ากากหาคุณเนาะ เพราะคุณรู้หมดแหละ แต่แค่ไม่พูด อืม เหมือนถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยวาง แล้วก็ทำตัว ทำตัวโดยการรักตัวเอง ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องคาดหวังกับอะไร แต่สิ่งที่ได้ก็คือความ ความ ความสำเร็จจากจักรวาลที่จะนำคุณไปสู่ เป้าหมายใหม่ๆ เหมือนจักรวาลก็เห็นนะว่าคุณทำอะไร ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะก้าวเข้าสู่ความจริง ก็คือ ทำอะไรไว้ย่อมได้สิ่งนั้น ทำดีย่อมได้ดี บุญกุศลเข้ามาหนุนนำ เพราะว่าดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งบุญกุศลที่จะเข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูล ทำให้คุณเจอกับเส้นทางของชีวิตใหม่ โอกาสของความก้าวหน้า ความเจริญในด้านของธุรกิจหน้าที่การงาน การได้เงินทอง ดูชีวิตจะใช้ชีวิตแบบชิลๆมากขึ้น การเงินดูหาง่ายขึ้น จะมีผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุน แล้วก็คู่เข้ามา support เป็นช่วงเวลาดีๆของคุณนะคะ คุณได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางของความสุข แล้วก็เป็น สิ่งที่คุณต้องการก็คือ การกลับมารักตัวเอง บางท่านอาจจะหมายถึงสุขภาพร่างกายของคุณที่จะกลับมาดีขึ้นนะคะ ก็ ใครที่แบบว่าเจ็บไข้ได้ป่วย ช่วงนี้ก็เหมือนเจอหมอดียาดี ถึงเวลาที่คุณจะกลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็ อะไรที่มันเป็นเรื่องของความพัง มันกำลังจะฟื้นตัว บางท่านเนาะ สุขภาพไม่ดีมานานแล้ว ก็มีโอกาสที่จะกลับมา ร่างกายกลับมาแข็งแรงมากขึ้น เจอหมอดียาดี เจอโรงพยาบาลที่ ที่ทำให้คุณแบบ เอ่อ ฟื้นตัวได้เร็ว หรือ เจอหมอถูกโรคแบบนั้นเนาะ ก็ เป็นเรื่องดีๆที่เข้ามาหาคุณในหลายๆบริบทเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้ว่าจะบอกอะไรกับคุณอีก จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกรกฎอีกคะ ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสจรทับลัคนาได้ตำแหน่งมหาอุด โดดเด่นมากๆในรอบ สิบสอง ปี ราศีกัน ภพเรือนสหัชชะของคุณมีเกณฑ์จะได้ เดินทางทั้งใกล้ทั้งไกล หรือไม่ก็จะได้ เจอวงสังคมใหม่ๆ เจอการเรียนรู้กับ เพื่อนใหม่ก็ได้นะคะ Sagittarius ราศีธนู ภพเรือนอริ ภพเรือนอริของคุณก็คือดาวพระพฤหัสนั่นแหละ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับ การมีเป้าหมายการ ได้ลงทุนทำโปรเจกต์โครงงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ หรือไม่ก็ มีเกณฑ์มากๆที่เป้าหมายของคุณหรือธุรกิจหน้าที่การงานของคุณมันเติบโต ได้รับผลสำเร็จได้รับการยอมรับหรือข่าวดีในด้านของธุรกิจหน้าที่การงานมันกำลังเกิดขึ้น คุณผ่านอะไรมาหลายๆอย่างเนาะมันเป็นการเพาะบ่มตัวของคุณทำให้คุณมีประสบการณ์ผ่านการเรียนรู้ผ่านการเวลาที่มันยาวนานมันทำให้คุณตกผลึกตกผลึกกับการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นคนที่คิดไม่เหมือนใครเป็นคนที่อาจจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนใครก็ได้แต่มันมีความเฮงความปังที่เกิดขึ้น แฮงแมนนะคะมันเป็นระยะเวลายาวนานที่คุณสะสมประสบการณ์ของคุณแล้วก็ อาจจะได้ก่อเกิดกับธุรกิจอะไรใหม่ๆของคุณแล้วทำให้คุณสร้าง สร้างแบรนด์สร้างเงินขึ้นมา ดูจะได้รับการอุปถัมภ์นะคะ การถูกอุปถัมภ์การถูกยอมรับ สิ่งไหนที่มันคลุมเครือหรือสิ่งไหนที่มัน เอ่อ ไม่ชัดเจนเหมือนคุณจะจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นชีวิตจะไม่เดินสเปะสปะ เหมือนถ้าคุณก่อนหน้านี้ไม่ได้วางเป้าหมายให้กับชีวิตเนาะช่วงนี้ดูคุณจะ ได้รับเอ่อเหมือนกับคิดใหม่ทำใหม่ วางเป้าหมายกับชีวิตลีโอชาย โอกาสของความสำเร็จสูงมากๆไม่ว่าคุณจะเลือกในเส้นทางไหนหรือโปรเจกต์หรือโครงงานหรือการมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง แสงมาแล้วการเป็นผู้นำ การเป็นตัวของตัวเองการเป็นผู้นำ แล้วก็ ดาวเจ้าเรือนการเงินราศีสิงห์ไปลอยอยู่ในภพเรือนสหัชชะการ ได้เงินจากวงสังคมได้เงินจากการมี connection ใหม่ๆได้เงินจากเพื่อนฝูง ได้เงินจากสื่อโซเชียลโลกออนไลน์หรือการได้เงินจากการมีเพื่อนใหม่ๆที่จะมาเกื้อหนุนเกื้อกูลทำให้ก่อเกิดธุรกิจ การงานใหม่ๆก็ได้นะคะ ดูคุณจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นคุณอาจจะปูรากฐานวางรากฐานของอนาคตของตัวเอง แล้วก็ดูช่วงนี้จะมีความ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆแล้วก็มีคนเข้ามาเกื้อหนุนช่วยเหลือ เป็นเวลาของการถูกสนับสนุน ดาวเจ้าเรือนวินาศดาวเจ้าเรือนสหัชชะเป็นดาวดวงเดียวกันก็คือดาวพระพุธช่วงนี้ การเดินทางการมีคนเข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูล หรือเป็นช่วงที่คุณจะพบปะเจรจาการสื่อสารการ มีข้อตกลงมันเกิดขึ้น เหมือนคุณจะมีการวางแผนอนาคตมีรากฐานความมั่นคงก่อเกิดธุรกิจอะไรบางอย่างที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณก็ได้ เหมือนกับจะเป็นการ สร้างเพื่อให้เป็นอนาคตในภายภาคหน้าด้วย ความสำเร็จที่จะ เกิดขึ้น จากการได้ตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณแล้วก็ดูช่วงนี้คุณมีวุฒิการเป็นผู้นำสูง มั่นใจในตัวเองสูงมากๆด้วยนะคะสิงห์สเตรงด้วย ดูจิตใจของคุณมันแข็งแกร่ง คุณควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยดีควบคุมสถานการณ์ต่างๆแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงกล้าที่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรที่มัน มันเสี่ยงแต่คุณรู้สึกว่ามัน มันสามารถทำให้ชีวิตของคุณมันก้าวหน้าได้ อืมมันจะมีเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากดดันคุณก็ได้ที่ทำให้คุณคิด ออกนอกกรอบทำไม่เหมือนใครคิดไม่เหมือนใคร แต่ทำแล้วดีทำแล้วเฮงทำแล้วปัง ก็มีเกณฑ์นะคะที่ เป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสเข้ามาเกื้อหนุน บุญส่งเสริมให้คุณได้เงินได้ทอง ได้ความสำเร็จที่จะเข้ามาในช่วง ตั้งแต่วันที่สองตุลาคมถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ